สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้อง ยายบลได้นั่งรถออกจาก ตรง ท่าคอยรถแล้วนะคะ ตอนนี้มุ่งหน้าเข้าสู่ นครราชสีมานะคะบขส.นครราชสีมา เพื่อจะเดินทางต่อไปที่กรุงเทพเนาะสองข้างทางพี่น้องสองข้างทางจะเหลืองอร่ามงามตาด้วยดอกคูณนะคะ ดอกคูณเป็นสัญลักษณ์ของคนอีสานนะคะ ดอกคูณเสียงแคนเนาะใกล้ๆสงกรานต์สองข้างทางนะคะ มุ่งสู่ อีสานนะคะ ก็จะเห็นดอก คูณบานเหลืองสะพรั่งนะคะ ดูแล้วก็ อิ่มตาอิ่มใจนะคะ มีความสุขเนาะจากท้องนาที่พวกก็จะมุ่งหน้าสู่เมืองกรุงศรีวิไลพี่น้องเอ้ยชีวิต ต่อไปสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวก็ค่อยมาติดตามเป็นกำลังใจให้ยายบลนะคะเด้อก็บ่รู้ว่าจะรออีกนานสัก เท่าใดนะคะ ถึงจะได้บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปตามหาหัวใจไปหาพ่อใหญ่จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ยายบลเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็เก็บภาพสองข้างทางมาฝาก
จ้าพี่น้องยายบลขึ้นรถ ที่บขส.เรียบร้อยแล้วนะคะ ขึ้นรถที่บขส.เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ฮะ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย ใกล้จะบ่ายโมงอะพี่น้องเที่ยงกว่านิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะบนไปถึงนู่นนะคะไปถึงที่พักยังไงแล้วจะรายงานอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณ ทุกคนขอบคุณทุก กำลังใจนะคะที่ ส่งกำลังใจหาเนาะ หนทางยังอีกยาวไกลพี่น้องหนทางยังอีกยาวไกล เราก็ต้องเดิน ไปตามพรหมลิขิตที่เขาขีดไว้ให้ <laughs> พี่น้องนี่บนโอ้ แต่ละมื้อแต่ละเว้น ความแน่นอนคือความไม่แน่นอน พ่อใหญ่แล้วก็ แชทข้อความส่งข้อความทักมาแล้วมื้อนี้เนาะบ่ได้คุยแบบบ่ได้วิดีโอคอลคุยดอกมื้อนี้บ่ได้วิดีโอคอลคุยกันแต่ก็ แชทคุยกันนะคะ รถยังบ่ทันได้มีคน ยังบ่มีผู้โดยสารหลายพี่น้องรถออกบ่ายโมง รถออกบ่ายโมงไปถึง กรุงเทพก็คงจะบ่ายค่อยๆหั่นล่ะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่บขส.โคราชนะคะอยู่ในบขส.โคราช ยายบลก็จะไป ตามฝันนั่นละเจ้าของพักผ่อนนะคะพี่น้อง ไปพักผ่อนเราจะไปยังไง ไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ จังใดก็ขอให้ ได้ถึงจุดหมายซะก่อนจุดหมายปลายทางที่เราจะไปพักซะก่อน เดินทางกับ รถ ประจำทางพี่น้อง อะไรบ่ต้องมีหยังมากมายอะไรดอก ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไปนั่นแหละ จาก ทุ่งนา จากท้องทุ่งเข้าสู่กรุงเมืองศรีวิไล ต่อไปก็จะข้ามน้ำข้ามทะเล ข้ามน้ำข้ามทะเลพี่น้องโอ้จักสิไปจังใดมาจังใดตก บ่อนใดเนาะแต่ละช่วงเวลาของ การใช้ชีวิตพี่น้องก็ประมาณนั้นล่ะ เดี๋ยวยายบลขอตัวพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พักผ่อนไปนำรถนี่ล่ะ นั่งรถมาก็แบบ ใจวีใจว่อนเนาะเห็นต้น คูนเห็น ดอกคูนเห็นทุ่งไร่ทุ่งนา มันเป็นเหมือน ส่วนหนึ่งของชีวิตเราผูกพันนะคะพี่น้องก็ไปทางใดก็บ่ลืมคือเก่าหั่นล่ะ ยายบลขอตัวพักผ่อนก่อน